When there's no more hope is left in me.
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะ งานเสร็จนะคะ บ่าย 3 โมงพอดีเลยนะคะ ฝนก็ตกนะคะ อุณหภูมิก็ 5 องศายังไม่พอนะคะ ฝนตกอีกนะคะ ร่มไม่ได้เอามาด้วยนะคะ มืดครึ้มฝนตกนะคะ วันนี้มีเรื่องนะคะ ขำขันนะคะ ที่ Stadthalle นะคะ ศูนย์จัดแสดงนะคะ ศูนย์จัดกิจกรรมของเมืองรอสทอกนั่นเองนะคะหลายๆคนจะเรียกว่า City Hall นะคะ ก็คือศูนย์กลางนะคะ การจัดกิจกรรมของเมืองรอสทอกนั่นเองนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ Mama ต๊อยนะคะเขาให้ ไปเช็ดอัฒจันทร์เนาะ สำหรับการแข่งบาสเกตบอลนะคะ ทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะคะ ก็ที่นั่นก็ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวขอข้ามถนนก่อนนะคะ เขาให้เช็ดอัฒจันทร์เนาะทีนี้นะคะ หัวหน้านะคะ หัวหน้าของมาต้อยบอกว่าให้เช็ดทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เปิดไฟให้นะ มันจะเหมือนในหนังเลยเปิดไฟฟลุปอัฒจันทร์เราอยู่ข้างบนคนเดียวเนาะข้างล่างก็เจ้าหน้าที่นะคะเคลียร์พื้นที่นะคะ เพราะว่าจะมีการแข่งบาสเกตบอลนะคะ ทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะคะทีนี้ Mama ต๊อยก็ เขาเรียกว่าอะไรเช็ดข้างล่างเสร็จเรียบร้อยละนะคะ ก็มีฝรั่งคนหนึ่งเนาะนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อาคารสถานที่นี่แหละนะคะ ก็ เคลียร์ เขาก็เรียกว่า เฮ้ย you นะ เขาพูดภาษาอังกฤษเสร็จแล้วเขาก็ หันไปถาม เพื่อนอีกคนนึงว่า from Asia เนี่ย she from มาจากไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็ถามเป็นภาษาเยอรมันนะคะมาต้อยก็ได้ยินนะคะ แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่านะคะ ฝ่ายอาคารสถานที่ของ City Hall หรือว่า Stadthalle เนี่ยจะเป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะ ที่อยู่ข้างล่าง Mama ต๊อยเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เช็ดอัฒจันทร์อยู่นะคะเขาก็บอกว่า she from Thailand Mama ต๊อยได้ยินโอ๊ยตกใจทำไมเขารู้ว่าเรามาจากประเทศไทยแล้วผู้ชายคนที่ตรงนั้นเขาเป็นหัวหน้าของฝ่ายอาคารสถานที่นะคะตรงนี้ละ เตรียมรอรถไฟนะคะ เขาเป็นหัวหน้าของ ฝ่ายอาคารสถานที่นะคะตัวใหญ่กล้ามใหญ่ๆเหมือน The Rock เลยนะคะ นะ เดเวนแจ็กสันนั่นเองนะคะ ตัวใหญ่มากนะเขาก็ Hello you นะ you can clean นะ unten only อะไรเนออะไรเนอก็คือเท่านั้นนะคะ oben ก็คือข้างบนนะ oben ไม่ต้อง clean นะ แต่เขานึกว่า Mama ต๊อยฟังภาษาเยอรมันไม่รู้เรื่องนะคะ เขาเลยเอาโทรศัพท์มือถือของเขานะคะ แล้วก็กด translator นะคะ แปลเป็นภาษาไทยให้ Mama ต๊อยนะคะ เขาว่า you can stop, you can stop เนี่ย I translator for you นะ I cannot speak English เขาพูดอย่างนี้นะ จริงๆ Mama ต๊อยก็อยากจะพูดว่า Mama ต๊อยก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> แต่ฟังพอได้อะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็ตัวใหญ่มากกล้ามใหญ่ๆเลยนะคะหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่เขาก็วิ่งขึ้นมาหา Mama ต๊อยที่อัฒจันทร์นะคะ Mama ต๊อยเช็ดข้างล่างเสร็จแล้วไงนะคะไปกำลังจะไปเช็ดนะคะอัฒจันทร์ข้างบนนะคะเขาก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ของเขามาให้ Mama ต๊อยนะคะแปลจากภาษาเยอรมันเป็นภาษาไทย Mama ต๊อยดีใจมากเลยแบบโอ๊ยนะทุกคนนะคะ ทั้ง Stadthalle นะผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ30กว่าคนนะฝ่ายอาคารสถานที่เขารู้ว่า Mama ต๊อยมาจากประเทศไทยนะคะ แล้วตอนที่ Mama ต๊อยบอกว่าวันนี้นะฉันจะทำที่นี่เป็นวันสุดท้าย แล้วก็ฉัน ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรได้ประจำที่แล้วนะฉันจะไม่ได้มาที่ Stadthalle อีกแล้วนะเขาบอกโอ้นะ เธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมากๆเลย เฝ้าถาวระก็คือนางสาวถาวระนางสาวเขาจะเรียกนามสกุลนั่นเองนะคะเธอเป็นผู้หญิงที่ขยันมากๆเลยอะไรประมาณนี้ไปดูเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาอยู่ตรง เตียงนะคะจะมีรถไฟอีกนะคะรถไฟไปแล้วนะคะไม่เป็นไรรอคันใหม่นะคะก็เล่านะคะ อาคารเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่อะไรนะคะ หน้าตาดีๆทั้งนั้น <laughs> แต่ Mama ต๊อยไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรสมัยเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกอุ้ยผู้ชายกระชุ่มกระชวยนะแต่พอมีคาร่าพอมีป๊าป๊าโทมัสมันไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเนาะอาจจะแบบไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะไม่มีความรู้สึกแบบรักคนอื่นแล้วเพราะว่าเรามีคนที่เรารักและรักเราก็พอแล้วนั่นเองนะคะก็รักลูกรักสามีนะคะรักพ่อรักแม่รักครอบครัวนั่นเองนะคะก็Stadthalle นะคะอยากไปทำอีกนะคะ <laughs> แต่ว่าทำที่นี่ก็โอเคแล้วที่นี่ก็ทำคนเดียว Stadthalle ก็มี หัวหน้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกเพราะว่ามันกว้างนะคะมันกว้างนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่จัดแสดงสินค้าเอ้ยไม่ใช่นะคะเป็นสถานที่นะคะ Stadthalle เป็นสถานที่จัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนะคะบาสเกตบอลแฮนด์บอลแล้วก็คอนเสิร์ตอะไรต่างๆจะไปจัดที่ Stadthalle นะคะคนรอสทอกจะเรียกว่า City Hall City Hall ก็เพราะว่าเป็นศูนย์กลางของศูนย์นะคะจัด กิจกรรมทั้งหลายนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันและ Mama ต๊อยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเรื่องขำขันค่ะ